ตัดเพิ่นว่าตัดความยึดความถือที่นี่คนมันมีแต่หามาใส่หามาใส่บ่เคยถอดบ่เคยถอนจักเทื่อเด้อารมณ์ภายนอกอารมณ์ภายในก็โอ้ยมีแต่หามาใส่มาทับมาถมบ่คือวิชาพระพุทธเจ้าวิชาพุทธเจ้าวิชาถอดวิชาถอน ถอดรูปออกหมดถอดรสออกหมด ถอดกลิ่นออกหมดถอดเสียงออกหมด ถอดโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ออกหมดหมดนะเป็นอย่างจังสิเป็นจิตเฉยๆได้ไหมซุมเตอซุมตัวน่ะเคยกินข้าวเปล่าบ่ ข้าวเฉยๆเคยกินบ่ อืม เฮาพี่นะไปพี่นะไปเฮาก็ได้กินข้าวซื่อๆข้าวเฉยๆกระทั่งกลับเต็มเพียบ กลับเต็มเพียบเต็มโต๊ะแต่เราตักเอาแต่ข้าวเปล่าๆสองทัพพี เราก็ฉันโอ้ย ความแซ่บของข้าวเปล่านี่มันหอม มันหวานมันอ่อนมันนิ่ม และธาตุขันธ์กันสงบนิ่งบ่เออเลอบ่ฮาก เพราะว่ามันบ่มีกรดบ่มีเพราะโรคเกิดจากอาหาร โรคเกิดจากอาหารจากอาหารกินเข้าไปเนี่ยมันแสลงกับภาพมันปั่นมันป่วนแต่ว่ามีแต่เข่าซื่อๆเออโอ้ยมิดอิ่งติ้งเลิกกับบ่เลิกแต่ว่าเบิ่งจิตมันดิ้นบัดนี้ มันอยากมันหลงรูปอาหารหลงรสอาหารหลงกลิ่นอาหารหลงเสียงอาหารเสียงอาหารเป็นแนวใดโอ้ยตัวเจ้าได้กินอันนั้นอยู่บ่เช้าแซ่บแซ่บเสียงอาหาร เสียงอาหาร ตัวได้กินอันนั้นบ่เช้านี่คือคักแถวมันเอามาแต่ไสวะ แซ่บเนาะบ่เกิดมาบ่ได้กินเสียเสียงอาหารมันคำมันมาอันคำควรให้ฟังเฮาเลยกินแต่ข้าวเปล่าเฮาเบิ่งเบิ่งมันสิเป็นจังไดแต่ว่าร่างกายสงบนิ่งเด้ บ่มีอิหยังสิ่งแปลกปลอมเข้าไปให้ธาตุขันธ์ปั่นป่วนแต่ว่าใจอุปทานความยึดความถือในรสในชาติในรูปอาหารในรสของอาหารในกลิ่นอาหารในเสียงอาหารในสัมผัสอาหารอู้ยมันแลนสวกหน้าสวกหลัง มันอยากมันต้องการมันอยากกินถ้ามันก็บ่ได้อิหยังแต่ว่า ถ้าเฮาบ่เฮ็ดจังซี่มันก็บ่เห็นโตมันว่ามันดิ้นของมันเอง เพราะความลุ่มหลงอุปทานในรูปในรสในกลิ่นในเสียงในโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ของอาหารที่จิตมันหลงนะ มันแลนของมันนี่ตาเหลือกตาส้นจันนี่ซี่สั้นเพราะความหลงที่มันมันบ่ได้สนองความอยากมันนะไหมบ่ได้สนองความอยากความต้องการของกิเลสนะไหมกิเลสคือเครื่องเศร้าหมอง เออบ่กิเลสคือความลุ่มหลงคืออวิชชากันว่าเฮาโอ้ถ้าบ่มีกำลังจิตก็บ่สามารถเฮ็ดตัวนี้ได้อีหลีตัวนี้วะ บ่มีกำลังจิตก็บ่เฮ็ดสามารถนี่ตั้งแต่มื้อนั้นมาเฮาเลยรู้จักรู้สึกรู้จักคำว่าธรรมชาติที่ไม่ได้ปรุงแต่ง